อยากเติบโตหยุดทำตัวเหมือนเดิมก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wake with P Naake กลับมาพบกันอีกครั้งครับในวันนี้ ถ้าคุณเคยคิดว่าทำไมชีวิตของคุณเนี่ยไปไม่ถึงไหนสักทีทำไมเป้าหมายอะไรต่างๆที่เราวางไว้แล้วเรายังอยู่ที่เดิม วันนี้ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมตรงๆเลยครับว่า ก็เพราะว่าเรายังทำตัวเหมือนเดิมนั่นเอง การที่เราอยากได้ชีวิตใหม่ แต่เรายังทำเหมือนเดิมในทุกๆวัน มันเป็นไปไม่ได้ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ชัดเลยครับว่าเราจะทำยังไงให้หยุดพฤติกรรมเดิมๆของเรา และการเริ่มตัวตนใหม่ ที่จะพาให้เราเติบโตขึ้นอย่างจริงจังครับ กับหัวข้ออยากเติบโตต้องหยุดทำตัวแบบเดิมก่อนครับทำไมชีวิตถึงไม่เปลี่ยน มีหลายคนครับอาจจะเคยได้ยินอยู่บ่อยๆว่า ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ เราก็ต้องทำวิธีการใหม่ๆครับ ต้องบอกคุณผู้ชมตามตรงครับว่าถ้าทำแบบเดิมซ้ำๆแล้วมันได้ผล มันได้ผลไปนานแล้วครับ เราไม่ต้องรอมาจนถึงนานขนาดนี้ก็ได้ครับ แต่หลายคนก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วต้องทำยังไงล่ะ หลายๆคนก็จะติดนิสัยเดิมๆซ้ำๆมานะครับ เพราะมันเป็นความเคยชิน มันเป็นชีวิตประจำวันไปแล้วครับ หากเรายังเป็นเหมือนเดิม ใช้เวลากับเรื่องเดิมๆทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆพูดเหมือนเดิมบ่นเหมือนเดิม เลื่อนมือถือไปไปมามาเหมือนเดิมในทุกๆวัน แล้วเราก็หวังว่าชีวิตมันจะดีขึ้น มันเป็นไปไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม ที่เราอยากจะได้ผลลัพธ์ใหม่ แต่เราเนี่ยกลับทำแบบเดิมซ้ำๆนะครับ ต้องบอกตามตรงเลยครับว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม ชีวิตของเราอะครับ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำซ้ำในแต่ละวันครับ เราคิดเราทำอะไร หรือเราฝันอะไร สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันตัวนั้นแหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะมีชีวิตในอนาคตเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นครับ ถ้าหากว่าอยากจะเปลี่ยนอนาคต ให้เปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่วันนี้เลยครับคุณผู้ชม 5 พฤติกรรมเก่าที่ถ้าเราไม่หยุดเนี่ยชีวิตเราจะติดอยู่กับที่ครับ ผมจะมาแชร์ 5 พฤติกรรมที่ทำให้เราไม่ไปถึงไหนสักทีครับ และมันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยติดอยู่กับที่นะครับ ถ้าคุณสำรวจแล้วเจอแม้แต่ข้อเดียว รีบเลยครับ รีบเปลี่ยนมันทันทีเลย 1 ครับ เลื่อนความฝันไปพรุ่งนี้ครับ ประโยคนี้ผมพูดมาแทบจะทุกคลิปเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยเริ่มพรุ่งนี้ เดี๋ยวค่อยเริ่มสัปดาห์หน้า เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยจุดๆๆเดี๋ยวค่อยทำนี่แหละครับที่เรียกว่าเลื่อนความฝันไปพรุ่งนี้ครับ ฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมลองสำรวจตัวเองดูครับว่าข้อนี้ใช่หรือเปล่าครับ ความหมายของมันคือยังไง ถ้าเรายังรอต่อไปเรื่อยๆครับ ในระหว่างที่เรารอให้ไปจนถึงวันนั้นวันที่เรากำหนดไว้ว่าเดี๋ยวค่อยครับ มันจะทำให้เราเสียเวลาครับ จริงๆเราสามารถเริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย แต่ถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน สัปดาห์หน้าก่อน เดือนหน้าก่อน แล้วในระหว่างที่จะไปถึงวันนั้น อาทิตย์นั้นหรือเดือนนั้นนะครับ มันก็เป็นอีกหลายๆวันที่เราจะปล่อยปละละเลยมันไปเปล่าๆครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้นครับคุณผู้ชม ฉะนั้นเนี่ยอย่ารอครับ เริ่มเลยทันที 2 ครับ ทำแบบเดิมแต่คาดหวังผลลัพธ์ใหม่ครับ คุณผู้ชมเป็นหรือเปล่าครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องเงินแล้วกันครับคุณผู้ชม ถ้าเรายังใช้เงินแบบเดือนชนเดือนเหมือนเดิมครับ แล้วเราหวังว่าสักเดือนหนึ่งมันอาจจะมีเดือนที่เราสามารถเก็บเงินได้ ผมต้องบอกก่อนว่าวิธีคิดแบบนั้นอาจจะไม่ได้ถูกซะทีเดียวนะ การที่เราใช้เงินเดือนชนเดือนนะครับ เราต้องมานั่งดูในความเป็นจริงครับว่าทำไมมันถึงเดือนชนเดือน มันติดอะไร เราลดตรงไหนได้ หรือเราสามารถ ปรับตรงไหนได้ไหม ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไม่ให้มันเป็นแบบเดิมแล้วหวังผลลัพธ์ใหม่ครับ เราก็ต้องมาปรับในส่วนของเรื่องของการเงินนะครับ หรือถ้ายกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นทำงานแบบเดิมครับ แต่หวังว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ผมคิดว่ามันไม่ได้ผิดนะครับ บางคนก็อาจจะทำมา 5 ปี 10 ปีแล้วค่อยได้เลื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมรู้สึกว่าในปัจจุบันนะครับ ในโลกที่มันหมุนไปเร็วมากครับ การที่เราจะมานั่งทำงานอะไรเดิมๆซ้ำๆ5 ปี 10 ปี แล้วยังหวังว่าจะได้เลื่อนขั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นความคิดที่เอาไปนิดนึงครับสำหรับตัวผมเองนะ ผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะคุณผู้ชม แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่า มันมีวิธีทำงานแบบใหม่ ที่สามารถทำให้เราเนี่ยก้าวกระโดดได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งรอทำแบบเดิม 5 ปี 10 ปีครับ ฉะนั้นนะครับข้อ 2 คือทำแบบเดิมแต่หวังผลลัพธ์ใหม่นะครับ ข้อนี้ใช่หรือเปล่าครับคุณผู้ชมลองสำรวจตัวเองดู ข้อ 3 ครับ กลัวการล้มเหลว มากกว่ากลัวการไม่ได้เริ่ม ยกตัวอย่างง่ายที่สุดเลยครับ ไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆครับ เพราะอะไร กลัวพลาดครับ กลัวเจ๊งครับ กลัวขาดทุนครับ กลัวผิดพลาด กลัวไปหมดเลย สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราห้ามกลัวนะครับ จริงๆต้องบอกว่าเราเปลี่ยนจากคำว่ากลัวครับ ไปเป็นคำว่าเราจะหาวิธีการป้องกันสิ่งเหล่านั้นน่ะยังไง ไม่ว่าจะทำอะไรครับ มันเกิดปัญหาอยู่แล้วครับ มันจะต้องมีปัญหาให้เราได้แก้แน่นอนครับ หรือมันจะต้องเจอ อุปสรรคหรืออะไรแน่นอน แต่เรามีแผนการแบบไหนล่ะในการแก้ไข เรามีแบบแผนแบบไหนในการเตรียมการรับมือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ผมว่าเราเปลี่ยนไปใช้วิธีคิดแบบนั้นดีกว่านะครับ ดีกว่าการใช้คำว่ากลัว นะครับ มานำนะ แล้วทำให้เราเนี่ย ไม่ได้กล้าเริ่มอะไรสักทีครับ เพราะเรามัวแต่กลัวว่าจะเกิดอย่างนั้นเกิดอย่างนี้นะครับ กลัวผิดพลาด กลัวล้มเหลว กลัวขาดทุนต่างๆ ฉะนั้นนะครับ อย่ากลัวการล้มเหลวมากกว่าการไม่ได้เริ่ม ข้อ 4 ครับ ใช้เวลาในแต่ละวันหมดไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้หมายความว่าในแต่ละ1วันเนี่ยเราไม่สามารถไร้สาระอะไรได้นะ ไม่ได้พูดแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยต้องจัดสรรเวลาตัวเองให้ดีครับว่า เราจะให้เวลาพักกับตัวเองเนี่ยเท่าไหร่ในแต่ละ1วัน ครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง อันนี้แล้วแต่สะดวกของคุณผู้ชมเลยนะครับ เพราะว่าการจัดสรรเวลาในแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกันในแต่ละวัน หน้าที่การงานต่างกันนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องรู้นะครับว่าในแต่ละ1วันเนี่ยเราจะให้ตัวเองพักกี่ชั่วโมง โอเค คุณให้ตัวเองพัก 2 ชั่วโมง คุณอยากเล่นเกม คุณอยากดูซีรีส์ คุณอยากดู ตลกคุณอยากทำอะไรทำได้หมดเลยครับตอนนั้นคือเวลาพักของคุณแต่คุณจะต้องจัดสรรปันส่วนให้ดีแค่นั้นเองในความหมายที่ผมพูดถึงนะคุณอาจจะดูซีรีส์จบไป4ซีซั่นในวันเดียวแต่แค่อ่านหนังสือ10หน้าต่อ1วันเราไม่มีเวลา เห็นไหมครับคุณผู้ชมฉะนั้นเราต้องจัดสรรปันส่วนเวลาของเราให้ดีครับข้อ5ครับเชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครับยกตัวอย่างง่ายที่สุดเลยครับพึ่งดวงครับพึ่งโชคชะตาต่างๆครับหวังว่าโชคชะตาจะเข้าข้างหวังว่าดวงของเราจะดีขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับแต่ผมอยากจะบอกความจริงกับคุณผู้ชมว่า ชีวิตที่ดีไม่ต้องรอสิ่งเหล่านั้นเลยครับ เราแค่เปลี่ยนนิสัยของเราครับเพราะชีวิตที่ดีถูกสร้างขึ้นโดยการเปลี่ยนนิสัยใหม่ไม่ได้เกิดจากโชคครับคุณผู้ชมแน่นอนนะครับผมพูดมาถึงตรงนี้ก็อาจจะมองว่าก็มันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องไหมนู่นนั่นนี่ต่างๆนะครับ อันนั้นน่ะเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ผมจะบอกว่าการรอโชคชะตาหรือการรอดวงนะครับ มันไม่สามารถการันตีให้เราได้ครับว่าเมื่อไหร่ แล้วเราจะต้องรอไปอีกเมื่อไหร่5 ปี 10 ปีแล้วถ้าเรายังนั่งรอแบบนั้นนะครับ นั่นเท่ากับว่าเรากำลังเสียเวลาไปกับสิ่งที่ เราไม่สามารถควบคุมอะไรมันได้เลยมันกลายเป็นว่าเราไปหวังพึ่งสิ่งที่อยู่นอกตัวเรามากกว่าที่เราจะเลือกปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเราเอง ซึ่งการเปลี่ยนนิสัยใหม่เนี่ยมันทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นทันทีโดยไม่ต้องรอโชคชะตาครับคุณผู้ชมครับนี่คือ5ข้อครับคุณผู้ชมที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยติดอยู่ที่เดิมและไม่ไปถึงไหนคุณเจอสัก1ข้อใน5ข้อนี้ไหมครับ ถ้าคุณเจอ รีบเปลี่ยนมันทันทีเลยนะครับ หยุดทำตัวเหมือนเดิมเริ่มยังไงแล้วก็จะมีคำถามต่อมาครับแล้วฉันต้องทำยังไงล่ะแล้วผมต้องเริ่มยังไงล่ะแล้วจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างไรล่ะผมมี3วิธีให้ครับคุณผู้ชมครับซึ่งต้องบอกว่าผมเองลองใช้กับตัวเองแล้วค่อนข้างได้ผลทีเดียวนะครับมาฟังกันครับว่า3วิธีนั้นมีอะไรบ้าง1ครับหยุดทันที1สิ่งครับหรือ1อย่างหรือ1พฤติกรรม ที่คุณรู้สึกว่าแย่ที่สุดครับ คุณไม่ต้องรอโชคครับคุณไม่ต้องรอดวงครับคุณหยุดมันก่อนทันทีเลยไม่ต้องรอพร้อมครับไม่ต้องรอปีใหม่ไม่ต้องรอสงกรานต์ไม่ต้องรออะไรใดๆทั้งสิ้นครับและก็ไม่ต้องรอใครด้วยนะคุณผู้ชมเพราะมันเริ่มที่เราแล้วมันก็จะต้องหยุดที่ตัวเราก่อนเป็นอันดับแรกครับแค่หยุด1อย่างครับแล้วก็เริ่มหยุดเลยตั้งแต่ตอนนี้ครับอะไรที่คุณรู้สึกว่าแย่ที่สุดครับ ยกตัวอย่างอย่างง่ายที่สุดโอเคเราอาจจะเป็นคนชอบอย่างที่ผมพูดไปในคลิปผมหลายๆคลิปนะว่ามันไม่ได้ผิดนะครับการเล่นมือถือก่อนนอนแต่คุณควรจะจัดสรรเวลาก่อนคุณจะนอนเนี่ย คุณลองปรับลดดูคุณอาจจะลดมันก่อนนอน1ชั่วโมงแล้วเอา1ชั่วโมงนั้นไปอ่านหนังสือก่อนนอนก็ได้หรืออาจจะเอาไปนั่งคุยกับตัวเองพูดคุยกับตัวเองเหมือนที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปที่แล้วของผมเหมือนกันว่าการที่เราได้นั่งคุยกับตัวเองมันทำให้เราตื่นขึ้นเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเราหยุดก่อนเลยนะครับอันไหนที่เรารู้สึกว่าแย่ที่สุดของเราเราต้องหยุดก่อนเลยหรือถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆอีกอย่างนึงโอเคเราอาจจะเป็นคนติดของหวานอะไรเงี้ยนะครับเราอาจจะไม่ได้หยุดได้ทันทีแต่เราให้เริ่มลดก่อน แล้วค่อยตัด ก็เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมพูดไว้เหมือนกันนะ ค่อยๆลดมันลงมาเรื่อยๆ แล้วค่อยตัดมันไป 2 ครับ เติมสิ่งใหม่เข้าไปทันทีครับ หลังจากที่เราตัดสิ่งที่แย่ออกไปแล้ว เหมือนที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้เลย ว่าพอเราตัดบางอย่างที่มันแย่ที่สุดออกไปเนี่ย เราจะมีเวลาเหลือตรงนั้นใช่ไหม เราจะมีบางสิ่งที่มันเหลือให้เราทำ มีเวลาเหลือให้เราทำ ยกตัวอย่างอย่างเล่นมือถือเมื่อกี้ ถ้าสมมติก่อนนอน 1 ชั่วโมง ก่อนนอนเราเลือกที่จะ ตัดมือถือออกไป เราก็ทดแทนสิ่งใหม่ หรือเติมสิ่งใหม่เข้าไปให้กับเวลาเหล่านั้นนะครับที่เหลืออยู่ เราก็เติมการอ่านหนังสือเข้าไปแทนแบบนี้ครับ หรือลองยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งอันง่ายๆก็ได้ครับ อย่างเช่นเราอาจจะ มีความรู้สึกไม่ดีกับงาน หรือว่ารู้สึกว่างานมันเยอะไปหรือหนักไปสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย ให้เราเลิกคิดครับ แล้วเราเอากระดาษขึ้นมาพร้อมกับปากกา แล้วคุณลองจดลงไปในกระดาษนะครับ เขียนถึงเรื่องที่คุณควรจะขอบคุณ เรื่องที่คุณรู้สึกอยากจะขอบคุณ ให้คุณไปโฟกัสสิ่งเหล่านั้นแทน อาจจะเป็นการขอบคุณที่วันนี้ เราได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีที่ได้ให้กำลังใจ หรือเจอหัวหน้างานที่ดี หรือได้ ถูกช่วยเหลือในเรื่องอะไรที่ดีๆ อะไรแบบนี้ให้คุณเขียนถึงสิ่งที่คุณอยากจะขอบคุณ มากกว่าเรื่องที่ทำให้คุณน่ะมีพลังงานลบ อาจจะเป็นเรื่องที่โดนบ่นโดนดุมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณเลิกคิดไปแล้วคุณไปเขียนถึงสิ่งที่คุณควรจะขอบคุณแทน แบบนี้ก็ถือว่าช่วยได้เหมือนกันนะครับ 3 ครับ เป็นเรื่องที่ซิมเพิลมากๆเลยครับ คุณลองตื่นให้ไวขึ้น 30 นาทีครับ โอเค คุณอาจจะตื่นนอน 7 โมงเช้า คุณลองตื่น 6 โมงครึ่งดู อาจจะเกิดคำถามว่าตื่นเช้าแล้วเกี่ยวอะไรด้วย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น การตื่นเช้าขึ้นเท่ากับการที่เรามีเวลาได้ทำอะไรมากขึ้นนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ การที่เราตื่นได้ไวขึ้นทำให้เรามีเวลาเพิ่มมากขึ้น แต่เวลาเหล่านั้นเราต้องใช้ไปกับเรื่องที่มันเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ตื่นไวขึ้นแล้วก็จับมือถือรูดเหมือนเดิมนะ ไม่เอานะคุณผู้ชม ตื่นไวขึ้น 30 นาทีเพื่อที่เราจะได้อ่านหนังสือก่อน แบบนี้ก็ได้ หรือเอา 30 นาทีนั้นไปวิ่งก็ได้ วิ่งสัก 15 นาทีก็พอ หรือทำอะไรก็ได้ที่เป็นการพัฒนาตัวเองในช่วงที่เราตื่นนอนไวขึ้น 30 นาที มันก็ทำให้เราเนี่ยมีเวลาเพิ่มขึ้นที่จะพัฒนาตัวเองได้ไวขึ้นนั่นเองครับ นี่คือ 3 วิธีครับคุณผู้ชมครับที่จะทำให้เราเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง หลังจากที่เรารู้ว่าเราต้องตัดอะไรทิ้งไปบ้างในนิสัยแย่ๆแล้วเราก็เติมสิ่งใหม่เข้าไป ฉะนั้นเนี่ยลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคุณผู้ชม ผมเองเนี่ยได้ลองแล้วแล้วมันก็ดีจริงๆครับ อยากจะบอกคุณผู้ชมครับว่า ชีวิตใหม่ เท่ากับการเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ครับไม่ต้องรอโชคไม่ต้องพึ่งดวงครับ เปลี่ยนแค่พฤติกรรมของเราชีวิตเปลี่ยนแน่นอนครับและคุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตภายในวันเดียวนะแต่คุณต้องหยุดทำตัวแบบเดิมก่อนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ อันไหนที่เป็นนิสัยที่แย่ๆที่เราสำรวจกันมาเมื่อสักครู่คุณต้องหยุดทันทีครับแค่ตื่นตัด แล้วก็เติมสิ่งใหม่เข้าไปครับแล้วคุณก็จะเริ่มเห็นตัวเองเติบโตขึ้นทีละนิดในทุกๆวันครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าวันนี้คุณจะหยุดพฤติกรรมอันไหนเป็นอันแรกครับ Wake with พี่ณเอก ตื่นแล้วมาเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันครับ